จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่เคยอยากเป็นนักแสดงเลยตั้งแต่เด็ก
ผมก็จะโดนสอนว่าเฮ้ยอยู่เป็นพระเอกนะอยู่ต้องวางตัวแบบนี้อยู่ต้องทำตัวแบบนี้ช่วงนั้นผมก็จะ suffer มาก
การที่เรามีความสุขได้ง่ายที่สุดคือการที่เราให้โดยที่เราให้ได้ด้วยนะครับหน้าที่ของเราในการสร้างความสุขครับสำหรับผมนะมันคือการที่เราก็พูดในสิ่งที่มันน่าจะเป็นโอกาสที่ทำให้เขาได้ยินส่วนการการเลือกที่จะรับรู้หรือได้ยินมันตามตรงเป็นทางเลือกของเขาครับ
ใช่ มันมีหลักการหนึ่งที่มีคนสอนผมเหมือนกันบางทีการที่เราจะจะช่วยใครหรือว่าจะให้พลังใจใครบางทีเราไม่ต้องเข้าไปบอกเขาก็ได้บางทีเราแค่ happy กับสิ่งที่เราทำมีความสุขและทำมันอย่างเต็มที่
อืม
energy เราจะส่งผ่านไปถึงคนข้างๆ
ก็จริงๆมันเป็นเหมือนกฎของแรงดึงดูดก็ถ้าจบรายการนี้ใครสนใจคอร์สนี้ก็ติดต่อได้นะครับ
ใช่
ทำไมคุณสองคนพาผมมาที่นี่ที่นี่เรียกถนนอะไรฮะ
ทรงวาด
ทรงวาดแล้วเรามาร้านอะไร
วันนี้มันร้อนมากเลยจะพามากินอะไรอร่อยอร่อย unique และมีเครื่องดื่มที่แบบ
เย็นๆ
เย็นๆ
สุดยอดมากรายการทีวีมากถึงร้านแล้ว
อ้าวถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว Arteas ไป
อันนี้ไม่ได้แกล้งไม่รู้นะไม่รู้จริงว่าถึงแล้ว
เรามาอัปเดตชีวิตกันหน่อยดีกว่าตอนนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างครับ
ช่วงนี้ก็มีโปรโมทแมนสรวงเป็นหลักครับ
แล้วอย่างช่วงนี้ก็จะไปโปรโมทที่ต่างประเทศบ่อยคือมีแผนจะไปเวียดนามไปกัมพูชาไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ใช่ครับก็
ค่อนข้างเยอะ
ก็เป็นลูปประมาณนี้
คือเดี๋ยวนะไอ้ที่ไปบอกไปเวียดนามไปกัมพูชาไปประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยไปโปรโมท
โปรโมทหนัง
ใช่ใช่
อ๋อไปถึงนู่นเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะจริงๆหนังเรามีฉายที่เวียดนาม
ใช่
เวียดนามด้วย
ที่ลาวแล้วก็ประเทศอื่นด้วยครับ
ใช่
สุดยอดมากไปได้ไกลมากคือเอาจริงๆผมเคยเจอทั้งสองคนนะ
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ผมจำได้ว่าที่ไอคอนสยามตรงท่าเรือ
อ่าตรงท่าน้ำ
ใช่ป่ะเออท่าน้ำท่าน้ำ
น้ำพุน้ำพุ
น้ำเขาเรียกอะไรน้ำพุใช่ป่ะ
น้ำพุที่มันเต้นได้
หรอเออเออเออตรงนั้นอะ
น้ำพุเต้นได้
แล้วคือวันนั้นอะผมไปเดินเดินเดินช้อปปิ้งของผมแหละแล้วผมก็ยืนอยู่แล้วตอนเสียงกรี๊ดเนี่ยกรูดังมากเลยแล้วทุกคนก็วิ่งผ่านผมไปหมดเลยอะ
ครับ
ผมว่าเฮ้ยชื่นชมแฟนคลับคุณนะที่ว่าแบบไปกันเยอะมากวันนั้นนะแต่จริงๆผมแอบเคยเจอคุณก่อน
ครับ ผมก่อนด้วย
ใช่คุณเล่นฟิตเนส
ตายละ อ๋อเหรอฟิตเนส
ที่รังสิต
อ๋อเป็นเด็กเด็กรังสิตเหมือนกัน
เป็นเด็กรังสิตเหมือนกัน
อันนี้ก็เด็กย่านรังสิตเหมือนกันเพราะถ้าถ้ารังสิตนี่คือไม่ต่ำกว่า
นาน ประมาณห้าบวกผมเจอตอนนั้นผมก็มองเลยว่าเออเท่ว่ะคนนี้
หกเจ็ด อ๋อเหรอครับ
นี
อันนี้ชมจริงๆอันนี้
่
ขอบคุณครับ
ชมจริงๆ คือปกติเวลาผมไปเล่นฟิตเนสผมไม่ค่อยยุ่งกับใครนะแต่ผมจะแบบชอบใส่หูฟังแล้วก็มองไปรอบๆว่าใครมันกล้ามสวยบ้างใครมันหุ่นดี
ครับ
เออเออ
บ้าง เป็นคนเดียวในฟิตเนสที่ผมจำได้
จริงไหมเนี่ย
อืม
จริง
แล้วมีออร่าตั้งแต่วันนั้น
เท่ เขามีออร่าเขาไม่ติดตัวของเขามาตั้งแต่เกิดแล้วแหละผมว่า
เฮ้ย
นี่ชื่อรายการอะไรครับ
ดีมาก <laughs> อ่ะทั้งสองคนนี้โด่งดังมาจาก kinnporsche the Series ใช่ปะ
ครับ คนรู้จักมากขึ้นจาก KinnPorsche The Series
อืม
คือผมเห็นติดเทรนด์ Twitter บ่อยมากเลยนะหลังจากวันนั้นน่ะ
ครับ
ชีวิตเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ เปลี่ยน
ยังไงบ้างอยากรู้
มีคนรู้จักมากขึ้น แล้วก็ได้ทำอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้น แบบมีโอกาสได้ไปแบบตามเมืองต่างๆ ที่เราไม่คิดว่าเราจะได้ไป เช่นไทเปฮ่องกง
อ๋อ
เอ่อเกาหลี
ความเจ๋งคือมันไปทั้งกันทั้งนักแสดงหลัก สิบหก คน คือด้วยความที่ไปเยอะอย่างเงี้ยมันมีความยากหลาย ๆ อย่างในการทำโชว์
อืม
ในการเตรียมโชว์ในการ
ใช่
ทุกโชว์นี่เหมือนกันไหม
ขนส่งนักแสดง
ทุกโชว์เหมือนกันปะ
ไม่เหมือนกันครับ ต้องปรับ
คล้ายคล้ายอืม
ปรับไปตาม location
อ่
ใช่
เช่นเพลงบางเพลงของคนบางคนอย่างเงี้ยอาจจะต้องเปลี่ยน
า
ใช่
อ่า
หรือว่า sizing down scale เวทีเปลี่ยนเราก็ต้อง
อืม
blocking ใหม่
อืม
เปลี่ยนโชว์เพื่อให้มันเข้าอะไรเงี้ย
ซึ่งผมว่ามันน่าสนใจนะเพราะว่าบางทีคนที่เขาบินไปดูที่นี่เขาอาจจะตามไปอีกที่หนึ่งเพราะมันมี
อืม
โอ้
ความไม่เหมือนกัน
อืม
แท้จริงมีแฟนๆที่น่ารักที่ตามไปทุกประเทศอย่างนั้นเยอะ
ใช่
ผมว่ามีไม่ต่ำกว่าร้อยอ่ะเพราะว่าผม
จริงเหรอ
เออใช่
เห็นหน้าคนที่หน้าเหมือนเดิมคล้ายๆเดิม หรือแต่งชุดเดิม
แต่ผมว่าความเจ๋งที่สุดอะผมว่ามันคือการพาคนไปคือทีมเราพาคนไป
อืมอืม
ห้าสิบ คน คือปกติแล้วเวลาทำทำโชว์พวกเนี้ยทางทีมงานต่างประเทศอื่นๆเนี่ยเขาจะ request แค่ตัวหลัก แต่ว่าทางทีม be on cloud เรา fight บอกว่าเฮ้ยเราขอให้ได้ไปไปทั้งหมดต่อให้เงินเท่าไหร่อะไม่เป็นไร
ทีมเลย
แต่เราขอให้ทุกคนได้ประสบการณ์นี้
เฮ้ยน่ารักจัง
ครับ
แล้วก็พาแล้วก็พากันไป นี่คือทีมไทยที่เยอะที่สุดตั้งแต่เคยทำมา
ผมอยากรู้เลยว่าชีวิตก่อนเข้าวงการเป็นยังไง
ก่อนเข้า KinnPorsche เต็มตัวอย่างเงี้ยแหละครับ หรือว่าก่อนเข้าวงการเลย
ก่อนก้าวเข้าสู่วงการเลยอยากรู้ตั้งแต่เกิดมาเลยเดิน
อืม
เดินยังไงเดินท่าไหนคลานยังไงล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อืม อ่ะ
ตอนผมเกิดนะผม
เอาแค่ตอนเด็ก
ผมหงายแม่ผมเบ่งแล้วผมหงายปั๊บ
เดี๋ยวขอโทรไปถามแม่กันนะ
ล้อเล่นล้อเล่นเอาเอาเอาแค่วัยเด็กเฉย
เออผมเข้าวงการตั้งแต่อายุสิบหก
ๆสิบหก
โอ้สิบหก
สิบหกสิบเจ็ดแต่ตอนนั้นอ่ะคือผมก็ไม่รู้สึกรู้สึกแตกต่างเพราะว่าคือมันเดินไปไหนเขาก็ยังจำกันไม่ได้
อืม
อืม
งั้นผมก็ใช้ชีวิตปกติแล้วผมก็จะชินกับกับการใช้ชีวิตแบบนั้นแต่มันมีช่วง struggle นะตอนที่ผมเข้าวงการแรกๆอ่ะตอนช่วงสิบเก้าอ่ะมันเหมือนพอพอเราเข้าไปที่ไหนมันจะมีสังคมแวดล้อมผมก็จะโดนสอนว่าเฮ้ยอยู่เป็นพระเอกนะอยู่ต้องวางตัวแบบนี้อยู่ต้องทำตัวแบบนี้ช่วงนั้นผมก็จะ
อืม
suffer มากกับการแบบ
อืม
วางตัวแต่ผมมามา crack ในการใช้ชีวิตในแบบตัวเองได้จริงๆตอนที่ตัดสินใจไปนิวยอร์กตอนช่วงอายุประมาณยี่สิบเจ็ดประมาณเนี้ยเหมือนมา crack ได้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วเราควรเป็นธรรมชาติกับการใช้ชีวิตสิเพราะไม่งั้นเราก็ต้องแบกไปตลอดเวลาว่าเฮ้ยเราเป็นคนนี้เราเป็นคนนั้นแล้วแล้วตัวเราจริงๆอยู่ไหนเราก็ต้องหาตัวเราให้เจอว่าเราอยากใช้ชีวิตแบบไหน
อืม อืมอืม อืม
เพลงทะเลใจลอยมาเลย
อ่ะแล้วคุณน่ะ
อ้าวคุณ
จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่เคยอยากเป็นนักแสดงเลยตั้งแต่เด็กแต่ว่าผมชอบในเรื่องของการเสพงาน art ที่เป็นการแสดงการเล่นดนตรีที่เป็นการ perform ของคนตั้งแต่เด็กละคือเด็กๆเนี่ยเราเริ่มต้นแบบเราไปดูงิ้วเราไปดูเราชอบไปดูอ่ะเราชอบ
ดูงิ้วเลยเหรอ
ทุกอย่างที่เป็น perform live performance เราชอบมากตั้งแต่เด็กคอนเสิร์ตอ่ะผมเก็บ
อ่าอ่า
ซี ดี ดี วี ดี เป็นถังเลยมันเริ่มจากกีตาร์ก่อนเป็นเด็กหลังห้องที่ชอบตัวเลขแล้วเราไปเห็นเพื่อนเขาคุยกันเรื่องกีตาร์กีตาร์แม็กปุ๊บเราเห็นกีตาร์เฮ้ยสวยจังเลยวะพอมันสวยเราเองก็อยากจะจะได้เราก็เริ่มเพ้อแล้วเราก็เลยขอแม่แต่แม่ก็ไม่ให้นะครับแม่เขาบอกว่าต้องสอบเข้าได้ก่อนก็
อืม อืมอืม สอบเข้า
มหนึ่ง
มหนึ่ง
ไอ้เราก็
อื
โอ้สบายก็สอบแล้วมันก็ได้พอได้กีตาร์วันแรกปุ๊บโลกเปลี่ยนเลยชีวิตเปลี่ยนก็เล่นแต่กีตาร์เล่นเล่นแล้วก็ไม่นานเกิน สี่ห้า เดือนก็ขยับไปไฟฟ้าแอบซื้อ refer ถึงกีตาร์ตลอดเพราะว่ามันคือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราจริงๆเพราะว่ากีตาร์มันคือ
อ๋อ
art อย่างหนึ่งที่
อืม
อืม
ทำให้เราเหมือนลืมตาปุ๊บเราเห็นงาน
อืมอืม
art อื่นๆเป็นเสียงเพลงเป็น
อืม
performance เป็นการแสดงเป็นอะไรก็ตาม
อืม
ครับ
คือที่คุยกันมาผมรู้สึกว่าผมเข้าใจคุณทั้งสองคนมากเลยคุณทั้งสองคนมีความคล้ายผมมากในเรื่องของความรู้สึกและความคิดเหมือนที่บอกว่าเข้ามาแล้วมีกรอบว่าเราเป็นพระเอกเราต้องวางตัวยังไง
เออ อืม เออ
แต่เราจะเป็นตัวละครต่อเมื่อเราอยู่ในซีรีส์หรือเราอยู่ในละครแล้วเมื่อไหร่ที่คนเขารักเราอย่างแฟนคลับเขารักเราเขารักเราในที่เราเป็นเราสมมติเป็นคนพูดกวนตีนเขาก็จะรักเราในแบบนี้แล้วในเรื่องของดนตรีและเรื่องการชอบ
เออใช่ อืม อืม ใช่
performance เราก็ไม่เคยอยากเป็นนักแสดงเลยรู้สึกเหมือนกันว่า
มันเหมือนแค่เราทำสิ่งนี้ได้ดีแล้วเราแค่เป็นคนตั้งใจแล้วเราก็ทำอืม
ใช่ ใช่คือเราเป็นคนจริงจังแล้วเราพอเราทำมันจริงๆเราก็จะเริ่มรักมันไปเรื่อยๆ
อืมอืม
อืมใช่คือมันอาจจะไม่ได้มีมีภาพตั้งแต่เด็กว่าโอ้โหฉันอยากจะเป็นพระเอกในหนังอะไรไม่เคย
เออ เออ เข้าใจเข้าใจ
ใช่
แต่ว่า
คือไม่เคยรู้สึกว่าจะเห็นตัวเองอยู่ในทีวีในฐานะพระเอก
อืม เออ
หรืออะไรก็แล้วแต่แต่มักจะมองเห็นตัวเองยืนอยู่บนเวทีพร้อมกับถือกีตาร์
อะไรอย่างนั้นแหละเหมือนกัน
เออ
ประมาณนั้น
อะไร
แล้วแต่ผมเคยเห็นคุณในลุคนั้นนะ
จริงเหรอ
แต่เขาเล่นเก่งเขาเล่นเก่ง
เออ
แหมคุณก็ไม่เบาเลยผมก็ดูอยู่แหมทำเป็นอวยแล้วนี่เห็นว่าคุณสะสมกีตาร์มากกว่าสามสิบตัวแล้วเหรอ
เขาเล่นเก่ง ครับก็เรื่อยๆไปเปื่อยไปตามภาษาครับ
คือเคยมีคนบอกผมว่าเฮ้ยเนี่ย
ครับ
คนชื่อมายอ่ะสะสมกีตาร์เหมือนลีเลยนะ
ครับ
ตอนนั้นก็คิดในใจผมมีประมาณยี่สิบกว่าตัวอยากรู้ว่าไมค์มีเท่าไหร่เยอะกว่ามากนะ <laughs> ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวละ
ก็มีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆครับ
มีเรื่อยๆก็คือเป็นชอบอยู่แล้วซื้อเรื่อยๆแต่ดีนะที่คนรอบข้างเข้าใจอ่ะพ่อแม่ผมนี่ด่ายับเลยอ่ะ
อืม ไม่ไม่บอก เขาไม่บอก
ไม่บอกเหรอ อ่ะอยากรู้เลยว่าอ่ะตัวที่แบบแรสุดๆที่ได้มายากที่สุดนี่ยังไง
โอ้ความยากมันมีมีเยอะมากมีหลากหลายมาก
แต่ละตัวมี story ของมันอะเนาะ
มี story ใช่แต่ว่าเป็นตัวที่เสียดายที่สุดแล้วกันมันมีตัวหนึ่งคือเป็นกีตาร์คนไทยเราอยากได้งานของคนไทยเป็นงาน handmade all handmade ทั้งตัวแล้วใช้คอประดู่ไทยแล้วก็ตัว
คน ไทย
body ก็เป็น Brazilian rosewood ที่มันมีอยู่แล้วในไทยเอามาทำเราอยากได้เราก็ไปสั่งช่างคนหนึ่งแต่ด้วยความที่เรามองเป็นงาน
อ่า อืมอืมอืม
art อ่ะเราก็จะแบบค่อยๆเปลี่ยนเติมแต่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
ช่างก็เลยบอกว่าเอ้ยพร้อมแล้วค่อยบอกเราคิดในใจโอเคพร้อมค่อยบอกผ่านไป เจ็ด แปด แปด ปีเขาเสียแล้วเราก็เสียดายเขาก็ได้แค่ขึ้นแค่ body ก็ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ส่งช่างใหม่ทำต่อเพราะยังไม่รู้ว่าจะให้
จริงเหรอ
จะให้ใครทำต่อ
ช่างคนไหนทำ
เยอะมากนะช่างในไทยเพราะว่าผมก็อยู่ในกลุ่มที่ทำพวกกีตาร์
จริง
handmade อยู่ เห็นว่าชอบรถวินเทจ รถคลาสสิกคือเป็นคนชอบของวินเทจของคลาสสิกอยู่แล้วใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่
มันเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือต่อให้จะเป็นของทำใหม่นะผมก็ชอบทำใหม่ที่มันดูเก่าคือผมชอบรถยุคแบบหกสิบ เจ็ดสิบแต่ว่าทีเนี้ยผมคิดว่ามันใช้ยากเพราะว่าถามพวกรุ่นพี่ที่เขาเล่นกันอยู่เขาบอกว่าพวกพวกอะไหล่อย่างเงี้ยมันแพงกว่าปกติไป
อืม
หลายเท่ามากแล้วดูแลยากผมเลยตัดสินใจไม่เปลี่ยนรถสักทีคือโปจะเป็นคนแบบจะไม่ซื้อ
ใช่ อืมอืม
ถ้าเกิดว่า เราไม่อยากได้จริงๆ
อืม
อืม
อืมมันคืออะไรครับพี่สาวฮะ
ค่ะขนมส่วนมากของเราจะบันดาลใจมาจากขนมไทย อย่างเช่นตัวนี้ก็คือจะเป็นกล้วยบดชีค่ะ แต่ว่าข้างล่างก็จะมีไข่แดงเค็มข้างบนเป็นโมจิ อันนี้ก็จะเป็นข้างล่างเป็นสาคูแห้วอัญชันค่ะ ข้างบนเป็นมูสกะทิ แล้วก็มีทองหยอดจิ๋วอยู่ข้างบน เราก็จะมีเมนูบางเมนูที่สำหรับคนที่ไม่ชอบขนมไทยอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตัวกลางก็จะเป็น dark twist ก็คือเป็นมูส Earl Grey dark chocolate แล้วก็ข้างบนเป็นส้มสด
อืม
ตัวที่เป็นดอกไม้ก็คือจะเป็นเลมอนลาเวนเดอร์ค่ะข้างล่างเป็น lemon curd แล้วก็มีชัน
ครับ อืม อืม
slice อัลมอนด์แล้วก็ข้างบนเป็นอาลัวกะทิลาเวนเดอร์ค่ะ
อืมมีอร่อย
ใช่ส่วนตัวกลางก็คือเป็นกระท้อนลอยแก้วค่ะ
โอ
ลอยแก้ว
้
ส่วนอันขวา Two Face Mango คือข้างบนเป็นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะแต่ข้างล่างเป็นมะม่วงดิบพริกเกลือคือเราให้ทานสนุกแล้ว
ครับ ครับ
มีพริกเกลือด้วย
ก็ไม่เลี่ยน ใช่ใช่ส่วนอันนี้ก็จะมีความเป็นไทยใส่ลงไป
อืม
คือเราใส่เป็นมะม่วง
อืม
บดอะค่ะใส่ลงไปในสโคน
อ
ใช่ค่ะทานคู่กับมูสกะทิแล้วก็ซอสมะม่วง
ืม ครับ
ขอทั้งหมดอีกทีได้ไหมพอดีใจลอย ใจลอย
เดี๋ยวเขาหยิบมีดแล้วนะ
ผมคุยกับสองคนนี้แล้วผมอินมากเลยอ่ะคนหนึงก็กีตาร์คนหนึงก็รถวินเทจคือผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบรถวินเทจ
อืม
แล้วผมชอบมากเข้าใจว่าคนที่เล่นรถวินเทจอ่ะถ้าเครื่องไม่เดิมอ่ะเขาจะไม่ภูมิใจทุกอย่างมันต้องเดิมแล้วมันหาไม่ได้มันหายากมาก
ใช่เข้าใจ
จริงๆของวินเทจมันมีเสน่ห์มากนะ
อืม
คือมัน
ใช่
ใช่
อาจจะฟังฟังก์ชันมันอาจจะแย่นิดนึง แต่ว่ากลิ่นเอยสัมผัสเอยหรือว่า
ใช่
อืม
ความรู้สึกเอยมันดี
ไอ้บ้าเอ้ยเรารถวินเทจแล้วกลิ่นหนังหอมมากนะ
อ่า ใช่หอมมาก ดีดีมาก อย่างผมตอนเลือกน้ำหอมหรืออะไรเงี้ยกลิ่นที่ชอบเลยนะ
อืมอืมอืม
คือกลิ่นพวกคล้ายๆกลิ่นหนังเก่า
กลิ่นหนังเก่า
กินหนัง
เออ
อืมกลิ่นพวกแบบเหมือนเปลือกไม้ชอบไหม
ใช่ชอบมากชอบมาก
ประมาณนั้นอืม
อืม
อันนี้ผมชอบมากแต่ผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่ามีกลิ่นเออเกนชื่ออะไรนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นข้างล่างให้อืมชอบมาก
อืม
อร่อยมากอ้าวขอโทษผมเอามาคนเดียวเลยไม่ได้แบ่งเลย
เอาไม่เป็นไรครับเอาเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืมอืม
แต่หน้าตาดีหมดเลย
ใช่
แล้วก็
อืม
ยิ่งพี่เขา present ยิ่งน่ากิน เพราะว่าขนมมันเหมือนเวลาเราฟังจากคนทำหรือว่าคนที่รู้จักของเขาดีครับ
อืม
แบบนี้มันมีกล้วยบวชชีใช่ไหมพอกินไปแล้วจินตนาการตาม
อืมอืมผมชอบความฟิวชั่นของของมันผมว่าคอนเซ็ปต์ดีนะ
อืม ใช่ รสชาติก็ดี นี่ไม่ใช่ครั้งแรกผมมากิน ผมมาแถวนี้บ่อย
อ่ะเห็นว่าแฟนคลับเนี่ยของทั้งคู่เนี่ยชอบที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่มี mindset มีทัศนคติที่ดีมันเป็นยังไงแล้วฟังหน่อยไหมอ่ะที่ผมคุยกับผมรู้สึกนะว่าเป็นคนที่มี mindset ดีมากเลยอ่ะ
จริงๆ ถ้าเขารู้สึก happy จากตรงนั้นก็ต้องดีใจด้วย
อืม
ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณด้วย
ใช่
เพราะว่ามันเป็นเหมือน feeling แบบ give and take กันนะครับ
อืมอืม
อืม
จริงๆ จุดประสงค์ที่เข้ามาทำวงการบันเทิงคืออยากให้คนมีความสุข ผมว่าจิตวิทยาง่ายๆที่สุด การที่เรามีความสุขได้ง่ายที่สุดคือการที่เราให้ โดยที่เราให้ได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าให้แบบไร้เหตุผลนะ ผมว่ามันจะเกิดอะไรง่ายเหมือนเราบริจาคทำทานหรือว่าสร้างรอยยิ้มให้คน
อืมอืม
เป็นสิ่งที่เราเองก็มีความสุข เวลาคนรู้สึกว่าเรามี mindset ที่ดี หรือรู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำเนี่ยในทางที่ดีจริงๆเนี่ยเราก็ happy ต้องขอบคุณเขาด้วยที่
อืม
อืม
เขามอนิเตอร์กลับมาให้เราครับ
อืม
แต่ส่วนผมอะในทางกลับกัน ผมแค่อยากทำสิ่งที่ผมรัก แล้วพอผมได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักเสร็จปั๊บ
เอาไปชิ้นเอาไปได้
มือสั่นกาแฟ
คนอื่นเขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่ามันเติมไฟในตัวเขา
อืมอืมอืม
อืม แล้วทีเนี้ยมันมีหลักการหนึ่งที่มีคนสอนผมเหมือนกัน บางทีการที่เราจะ จะช่วยใครหรือว่าจะให้พลังใจใครบางทีเราไม่ต้องเข้าไปบอกเขาก็ได้บางทีเราแค่ happy กับสิ่งที่เราทำมีความสุขและทำมันอย่างเต็มที่
อืม
energy เราจะส่งผ่านไปถึงคนข้างๆคนข้างๆเขาจะเห็นเราแล้วเขามีความสุขแล้วเขาก็จะทำบ้างคือโปว่าหลักการนี้มันดีนะบางทีเราไม่ต้องแบบเหมือนยัดเยียดอะเพราะว่าในบางความรู้สึกบางคนเขาอาจจะไม่ต้องการ
อืมอืม อืม
เขาแค่ต้องการแค่เฝ้ามองแล้วมาเติมเต็มเขาแล้วเขาทำบ้าง
ผมว่าคนเรามีความ selective thinking
อืม
อยู่แล้ว selective listening คือเขาเลือกที่จะฟังเลือกที่จะนี่หน้าที่ของเราในการสร้างความสุขครับสำหรับผมนะมันคือการที่เราก็พูดในสิ่งที่มันน่าจะเป็นโอกาสที่ทำให้เขาได้ยินส่วนการการเลือกที่จะรับรู้หรือได้ยินมันตามตรงเป็นทางเลือกของเขาครับ
ใช่คือเราไม่สามารถไปบอกเขาได้ว่าเฮ้ยรับนะฟังนะแต่มันบังเอิญว่าเราส่งสารไปแล้วเขาดันคิดตรงกันแล้วเขารับแล้วพอเขารับแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขา
อืม
happy ขึ้น
อืม
มันก็เลยเหมือนเป็นช่องทางในการสื่อสารในทางเดียวกัน
ก็จริงๆมันเป็นเหมือนกฎของแรงดึงดูดก็ถ้าจบรายการนี้ใครสนใจคอร์สนี้ก็ติดต่อได้นะครับ
ใช่
เออเหมือนขายคอร์สเลยอะ
เดี๋ยวผมจะลงหมายเลข
ไม่แต่คือ mindset ดีมากจริงๆทั้งคู่เลยทั้งวิธีคิดแล้วก็วิธีการต่างๆอันนี้อยากรู้ส่วนตัวนะว่าแบบมีเรื่องเครียดหรือว่าเรื่องเศร้าบ้างไหม
อ๋อมีมี
มีมันมีทุกวันแหละ
มีด้วย
มีทุกวันแหละอ่ะ
ความเป็น
อืมคน
แล้วเราเราฮิวใจยังไงอ่ะเรา move move on จากจุดนั้นยังไงอ่ะอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของวิธีการคิดเหมือนกันนะ
คือในเชิงหลักการง่ายๆแล้วก็คือต้องเปลี่ยนบรรยากาศเราทุกเรื่องอะไรเราก็ต้องพยายามไม่สนใจเรื่องนั้นแล้วก็ปล่อยวางมันซะอันนี้หลักการก่อนนะ
อืม
แล้วปฏิบัติทำไงก็ง่ายๆผมชอบกีตาร์ผมก็ดูกีตาร์ช้อปปิ้งกีตาร์ไปอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมกีตาร์เยอะเป็นต้นเปลี่ยนโฟกัสหรืออย่างที่สองเรารักครอบครัวเราก็พยายามให้เวลาครอบครัว
อ่า เราเปลี่ยนโฟกัสมัน อืมอืม
เพราะเราจะเห็นความสุขเวลาเขาเห็นว่าเรามีความสุขเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราจะไปเสียใจทำไมในเมื่อคนที่เขาน่ารักคนที่เขาดีเขาต้องการเราเหมือนกันดังนั้นเราไม่ควรจะลด value ตัวเองให้เขารู้สึกเสียใจอีก
อืม
เป็นต้น
เหมือนเราโปจะหิวเลยอ่ะ
ไม่อโปชอบขนมหวาน
อ๋อเหรอ
อโปชอบขนมหวานมาก
อันนี้อร่อย
จริงๆมันดีทุกอย่างมันดีคนละแบบ
อืมอืมอันนั้นคืออะไรอันนั้นคือกระท้อนป่ะ
แต่ว่า อันนี้คือกระท้อน
อ่า
แล้วเขาก็ใส่ถั่วข้างในผมเป็นคนชอบกินถั่วมาก ยังไม่มีอะไรที่ไม่ชอบไปดิ
อืม
อันนี้คือรสชาติแต่ละอย่างมันจะมีความเฉพาะตัวแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันของทุกอันคือมันจะมีความนวลแล้วมันจะลายอยู่ในปาก
อืม อืม
อืม
texture ดีทุกอัน
ใช่อันนี้
แต่ว่าไอ้ข้างๆก็จะกรอบไม่แข็งนะครับ
ใช่
อ่าก็ได้คำตอบเลยนะครับว่าเวลาอาโปเครียดเนี่ยน่าจะเป็นการกินของหวาน
อืม
ใช่ไหมอันนี้คือช่วยไหม
จริงๆแค่ส่วนหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ช่วยที่สุดคืออันนี้มี mindset ของกับของตัวเองนะ
อืมอืมอืม
ว่าความทุกข์อ่ะมันเป็นสิ่งที่เราต้องเจอ
มันต้องเจอทุกคนอยู่แล้วแหละอืม
ใช่ เราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากเจองั้นพอเราพร้อมเจอปั๊บเราจะหาทางแก้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราไม่อยากเจอหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราจะวิ่งหนีมันพอคิดว่าอยากเจอปั๊บเราจะคิดต่อไปว่ามันต้องทำไงผมมองว่าความเครียดหรือสิ่งที่ไม่ดีอ่ะมันคือสิ่งที่เราโฟกัส
อืม
แล้วแล้วมนุษย์เรามันโฟกัสได้อย่างเดียวงั้นถ้าเมื่อไหร่ที่สมมติเราโฟกัสแก้วเนี้ยเราแค่ไปเบี่ยงเบนความสนใจมันโฟกัสอย่างอื่นโฟกัสอย่างอื่นแล้วการสนใจเนี้ยมันจะน้อยลงแล้วพอเราทำบ่อยๆอ่ะการที่เรามานั่งโฟกัสเนี่ย
อืม
เราจะเริ่มรู้สึกล้าแล้วเราจะเปลี่ยนโฟกัสไปเองแล้วมันจะลืมความเครียดนั้นไป
ใช่
อันนี้หลักการง่ายมากๆ
อืม ใช่มันก็มีหลายคนที่เวลารู้ว่าเราจะต้องเจอเรื่องเครียดหรืออะไรก็แล้วแต่เลือกที่จะวิ่งหนีไม่
อืม
ใช่
กล้าที่จะสู้มันผมก็เคยเป็นนะ
อืม
บางทีมันบ่อยเหลือเกินอะ
อืม
รู้สึกว่ามันเหนื่อยกับเรื่องนี้มากไม่อยากเจอเอออย่าพึ่งได้ไหมไอ้เรื่องพวกเนี้ยเอออย่าพึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็จะหนีตลอดสุดท้ายมันก็หนีไม่พ้น
อืม อืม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 
อืม
จริงๆถ้าเราตั้งรับแล้วเราหาวิธีแก้ไขมันก็ดีกว่า
ผมว่าวิธีง่ายที่สุดก็คือเราไปทำอย่างอื่นหลายคนอาจจะได้ฟังเพลงแต่การฟังเพลงอ่ะมันอาจจะยิ่งไปเจอเพลงที่มันทำให้คิดได้อีก
อ่าอ่า อ่าไปไปอ่าสมมติคนเศร้ามาไปฟังเพลงเศร้าอย่างเงี้ยอ่าเข้าใจเข้าใจ
แต่อันนี้อันนี้ขอแทรก
<laughs> ก็อีก
อ๋อ
ขอแทรกนิดนึงในฐานะคนที่ชอบฟังเพลงเศร้ามากกว่า
อ่าอ่า
จริงๆต้องบอกงี้พี่อ่ะเชื่อว่าผมเชื่อว่าบางคนมีความสุขกับการได้ได้อยู่กับอารมณ์นั้นๆ
อืม กับการเศร้า
อ่
อืม
อารมณ์เศร้าแบบผมอ่ะผมชอบเวลา
า
อืมอืม
เศร้าผมไม่ใช่แบบเจอปุ๊บผมหนีนะผมจะชอบแบบไป
อืม
into มันก่อนประมาณใหญ่ๆอ่ะจนผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วเหนื่อยล้าเกินค่อยออก
อืม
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 เวลาผมแชร์เพลงส่งเพลงเศร้าก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับแต่บางทีไม่มีอะไรเลย
อืม ไม่ได้เป็นไรครับ
ชอบเฉย
บางคนทักมาอกหักหรอทำไมหรอใครอะไรก็ว่าไปที่โนโนเราชอบ
ๆอ่า
ไม่แต่มันจะมีคนประเภทนี้นะที่เขาชอบ enjoy ความเศร้า
อืมเราชอบ
อ่าอ่า
อืมโปนเคยเป็นเลย
แต่ผมมาชอบฟังเพลงบรรเลงอย่างเดียวเพราะผมรู้สึกว่า
อะไรเงี้ย
จริงเหรอเฮ้ยผมชอบฟังเพลงบรรเลงเหมือนกัน
ดนตรี ใช่ผมรู้สึกว่าดนตรีอ่ะมันจะตีความไปในในด้าน happy ก็ได้ด้านเศร้าก็ได้
อืมอืม
เราไม่เอาเนื้อเพลงมาเป็น lead
อืม
ในความคิดเรา
ผมก็ชอบเพลงบรรเลงเหมือนกันแต่หลายคนจะไม่ค่อยเข้าใจผมเขาอยากได้ต้องการฟังคำร้องแต่ผมอะแค่รู้สึกว่าเพลงบรรเลงเราสามารถเป็นอะไรก็ได้จินตนาการอะไรก็ได้ในแบบที่เราอยากเป็น
อืมอืม อืมอืมอืม คุยกันเยอะมากเลยอยากรู้ผลงานตอนนี้อะออกเสียงว่าไงแมนสวง
แมนสวง
แมน
แมน
แมนสวง
สวง
สวง
สวงก็คือสวงสวรรค์
อ่ามันคืออะไรเห็นว่าเป็นพีเรียดในยุครัชกาลที่สามเหรอ
แมนนั่นคือมนุษย์ ใช่ไปรอสามต้นรอสี่
ปลายรอสาม
มันเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังสิ
มันเป็นช่วงยุคที่แบบมันมีหลาย culture เข้ามา
อืม
ผสมงั้นมันก็จะมีแบบความสวยงามและและความสนุกอยู่ในยุคนั้นค่อนข้างเยอะ
อืม
มันจะเป็นยุคที่แบบศิลปะก็เฟื่องฟูการค้าขายก็เฟื่องฟูไปอีก
อืม
เนี่ยอย่างถนนเส้นนี้ทรงวาดมันก็จะมีแบบว่าไทยจีนนู่นนี่นั่น
เส้นนี้เส้นนี้เลย
ผสมกัน ใช่ไม่แต่ความเจ๋งคือแมนสวงเราอ่ะก็ collab กับถนนเส้นนี้เหมือนกันแล้วร้าน
อ่า
Arteas เนี่ยก็เป็นหนึ่งที่เรา collab แล้วเดี๋ยวเขาจะตกแต่งร้านให้มันคล้ายกับบรรยากาศในแมนสรวง
อ่า
แล้วอาหารพวกนี้มันก็คล้ายๆกับในแมนสรวงเพราะแมนสรวงมันคือสถานที่หนึ่งที่เราจินตนาการขึ้นมาว่าเป็นอะไรก็ได้จะทำอะไรก็ได้ ใครจะเป็นเพศอะไรก็ได้อยู่ในนั้น
อืม
ต้องบอกอย่างนี้แมนคือมนุษย์ใช่ไหมสวงคือสวงสวรรค์พอมารวมกันมันคือสวงสวรรค์ของมนุษย์บนดิน
ของมนุษย์อ่า
มันคือที่ที่ที่พิเศษที่คนพิเศษจะเข้าไปต้องเปิด
โอ้
member นึกภาพที่แบบเนี้ยณปัจจุบันน่ะมันก็ต้องเป็นคนพิเศษเข้าไป
มีความหมาย อืมอืม
negotiate ไปดีลไปอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่
ย้อนกลับไปไปรอยสามมันก็จะเป็นวิธีการคุยหรือดีลในเรื่องบางเรื่องที่ ที่พิเศษเหมือนกันอย่างเงี้ยครับในมุมของคนที่อยู่ในนั้นที่
อืม
present ที่โชว์เองเขาก็มีความพิเศษเพราะมีพหุวัฒนธรรมหรือ mix culture ที่บอก
ใช่
อ่า
ไป แล้วผสมกับจินตนาการของทีมที่ create ขึ้นมาอีกครับ
ใช่แต่ใดๆคือเรา research มานะคือทางทีมเขา research มา
ครับ
อ๋อ research มาก่อน
ไม่ใช่เราจินตนาการทั้งหมดใช่
แล้วเห็นว่าในเรื่องนี้ต้องรำด้วยใช่ไหมแล้วเตรียมตัวยังไงอ่ะ
ใช่ ก็ซ้อมรำคือรวมๆแล้วก็เจ็ดเดือนประมาณนะครับ
เฮ้ยแต่การรำนี่คือมือไม้ต้องอ่อนใช่ป่ะ
อืม
ใช่ใช่คุณอยากลองไหม
ได้ไหมมือผมอย่างนี้พอได้ไหม
ได้ทุกคนแต่แค่คือหลายคนอาจจะมองว่าการรำทุกคนต้องทำเหมือนกันแล้วมันเป็น pattern อย่างนี้ทุกคนมันจะรำเหมือนเหมือนกันใช่ไหมจริงๆแล้วไม่ใช่รำก็คล้ายๆเต้นทุกคนจะมีความ unique เป็นของตัวเอง
อ
การวางสรีระแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ืม
เราเริ่มจากดัดมือไหมมือมืออ่อนไหมขอดูหน่อย
ใช่ ตอนนี้ไม่อ่อนละ
ตอนนี้ไม่อ่อนแล้ว
แต่ก่อนหน้านั้นก็ได้ได้อยู่
ก็ไม่อ่อนต้องบอกไม่อ่อนเหมือนกันนี่
อ่ะอ่ะอ่ะส่งมาใหม่
ตอนนี้มืออ่อนไหม
ไม่อ่อน
แล้วเมื่อก่อนล่ะอ่อนไหม
แล้วเมื่อก่อนอะ
ก็ไม่อ่อนเหมือนกัน <laughs> เอาไม่ได้เหรอ
ขอโทษครับโทษครับ
นี่นี่นี่มันทำอย่างนี้เขาจะให้นั่งชันเข่าใช่ไหมแล้วเอาเข่าเนี่ยมาดันศอกไว้เอามือข้างหนึ่งทำอย่างนี้
เริ่มกันเลย
อืม
อ่ะ
แล้วเอามาแตะตรงนี้ไว้ใช่
อันนี้คือดัดเหรอ
ใช่แล้วก็แล้วก็ดึงเข้ามา
อืม
แล้วเราจะรู้ไหมว่าเมื่อไหร่คือพอแล้วสำหรับเราอ่ะ
ประมาณห้าสิบวิก็คือนั่งแล้วก็ดึงไปเรื่อยหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยแต่คีย์หลักอ่ะมันไม่ใช่มือนายรำบางคนหรือนางรำบางคนอาจจะไม่ได้มืออ่อนแต่ที่อ่อนจริงๆมันคือตัวข้อเขา
อืม
คืออย่างโซ่ทรงบางคนใช่ไหมเขาอาจจะไม่ได้มืออ่อนงี้นะแต่ว่าเขาหักข้อเนี่ยเห็นปะ
อ่า อ่าเออเข้าใจละเข้าใจละ
มันจะไม่ได้เป็นแบบอันนี้แล้วมาอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า
มันอาจจะไม่ได้ทุกคนแต่ว่าเขาหักข้อช่วย
อ่ะเข้าใจว่ามันเป็นการใช้ข้อมือด้วยโอ้ยแต่ผมดูไม่เหมาะเลยว่ะกับการรำอ่ะ
เออ ใช่ ฝึกได้
ฝึกได้เหรอ
ฝึกได้
ในเรื่องเนี้ยคิดว่าซีนไหนที่มันยากที่สุด
ข้อของโปคือยากทุกซีนแต่ที่ยากที่สุดเลยนะก็คือซีนรำเนี่ยแหละรำและร้อง
ซีน อืมอืม รำไปด้วยร้องไปด้วย
ใช่แววตาต้องห้ามคิดนะว่าท่าอะไรต่อต้องมั่นใจด้วยมันเลยเหมือนแบบทุกประสาทสัมผัสคือเราต้องอยู่ตรงนั้นแล้วต้องใช้หูฟังตะโพนที่เขาตีคุมจังหวะเราด้วย
อ๋อใช่ตีตะโพนอยู่ในเรื่องต้องไป
ใช่ครับตีตะโพน
ใช่
ฝึกไหมตะโพน
อ๋อฝึกฝึกพร้อมๆกันครับประมาณเจ็ดเดือนจริงๆครูตะโพนกับครูรำเขาเขา
เหรอ
ทำงานร่วมกัน
ทำงานด้วยกันในความเป็นจริงตะโพนจะเป็นตัวเร่งหรือเร้าจังหวะช่วยกันดึงขึ้นดึงลงเลย
แต่จริงๆแล้วความสนุกของแมนสรวงอะการรำหรือการตีตะโพนเนี่ยคือแค่กลิ่นอาย
อืม
แต่หลักๆของเขามันคือสืบสวนสอบสวนอืมมันคือหนังสืบสวนสอบสวนในยุคนู้นอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
อืม
ให้เวลาได้ฝากเลยเรื่องนี้ทำไมทุกคนต้องดู
เรื่องนี้ที่ต้องดูเพราะว่ารัฐบาลเขาสนับสนุนด้วยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์มันคือการส่งเสริมความความเป็นไทยอ่ะคือเพราะว่ามันไม่เคยมีใครทำมาก่อนแล้วก็อยากให้แบบซอฟต์พาวเวอร์ที่แบบกับคนไทยด้วยกันเองก่อนแล้วค่อยๆแบบกระจายออกไปรอบรอบนอกอะไรเงี้ยแล้วเรามีการแบบ collab กับถนนเส้นทรงวาดด้วยซึ่งแบบสมมติว่าพออยู่ในโรงหนังใช่ไหมเขาก็จะได้เห็นแค่ตาแล้วก็ฟังเสียงแต่พอมาที่ทรงวาดมันก็จะมีค็อกเทลที่เราไปทำที่มันเป็นรสชาติของแมนสรวงพอกินเข้าไปแล้วมันได้รสของแบบทางลิ้นสัมผัสอะไรเงี้ยแล้วทางกลิ่นด้วยโปรู้สึกว่ามันเป็นความเป็นไทยที่มันสวยงาม
ที่โปบอกมาทั้งหมดมันคือใช่หมดเลยแล้วที่สำคัญคือผมคิดว่าการได้ได้ดูแมนสรวงในโรงภาพยนตร์เนี่ยเป็นอะไรที่ที่แนะนำทุกคนนะครับต่อให้ไม่ใช่แมนสรวงเองก็ตามผมว่าการได้ดูหนังในโรงเป็นสิ่งที่พิเศษ
อืม
และอย่างที่สองคือผมว่าแมนสรวงอ่ะเนื้อเรื่องมันสนุก
ใช่
มันสนุกมาก แล้วมันมีความแบบสอดแทรกแก่นของ mindset ที่ดีอยู่ในนั้นเรื่อยๆจนจบแล้วก็ไม่ได้เครียดจนเกินไปแน่นอนแต่ผมพูดไม่ได้ว่าทำไมมันไม่เครียดจนเกินไป
อืม อ่า อ่ะอยากให้ spoil สักนิดนึงได้ไหมฉากประทับใจ
มีคนตายในเรื่องมีคนตายในเรื่อง
มีคนตายในเรื่องโอ้ spoil ฟ้างมากเลยอ่ะโอ้ฟ้างมากเลยอ่ะ
<laughs> คือจริงๆแล้วแมนสรวงเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ถ้าพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ผมขอพูดมุมนี้บ้างคือหลายๆคนมองเป็นการ export แต่คนไทยเองเนี่ยผมก็อยากให้เขาได้ดูได้เสพกันเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ศิลปะวัฒนธรรมและเรื่องราวที่มีความเป็นไทยเนี่ยมันมันสวยจริงๆมันสวยมากๆเวลาเรื่องพวกนี้เข้าไปแทรกในอะไรก็ตามมันจะมีความประณีตและทำให้เราอิ่มเอมได้ดีครับ
อ่ะเข้าใจ อืม
เพราะว่าเวลาที่หนังไทยมีคนต่างชาติ หรือมีทุนจากต่างชาติมาส่งเสริมเรามักจะตื่นเต้น แต่ทำไมไม่มองในในมุมกลับว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันมีกลุ่มคนไทยกลุ่มหนึ่งอะที่เขาเชี่ยวชาญทางศาสตร์นั้นๆในแต่ละศาสตร์แล้วมันมันรวมกันอะแล้วเขาพยายามทำหนังเรื่องนี้ให้มันเต็มที่เพื่อให้คนไทยได้ดูที่มันมาจากคนไทยอะเพราะว่ามันมันเจ๋งเหมือนกัน
อืม
แล้วมันเป็นการปลุกกระแสหนังไทยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็เชิญชวนทุกคนนะครับมาดูภาพยนตร์เรื่องแมนสรวงเพราะว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่สนุกแน่นอนผมในฐานะนักแสดงที่ได้เห็นบทเห็นกระบวนการถ่ายทำทั้งหมดเห็นความตั้งใจของทุกคนผมว่ามันเป็นเรื่องราวที่ให้ความสุขทุกคนได้
อืม
ให้มุมคิดในชีวิตของทุกคนได้แล้วก็ให้ความสวยงามในเวของที่คนอยากไปดูความสวยงามแบบไทยๆได้ดังนั้นคนทุกวัยทุกเพศไปดูได้หมดฝากด้วยครับ
สุดยอดฮะวันนี้คือสนุกมากที่มาได้รู้จักกับมายอาโปอย่างลึกซึ้งผมจะเป็นคนหนึ่งที่ support คุณทั้งสองคน
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วก็
ครับ
ผมเช่นกัน
ขอให้เรื่องนี้แมนสรวงประสบความสำเร็จเนาะก็สามารถดูได้ทุกคนทุกวัยทุกเพศ
ครับ ครับ
ดูได้ทั้งครอบครัวเลยไงก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณร้านนี้นะครับ
ครับ
Arteas นะครับอยู่ตรงถนนทรงวาดใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วย
ก็สิบเก้าสิงหาถึงสามกันยา
อ่า
ที่จะมี collab กับที่โซนเนี้ยครับเพื่อทำอย่างที่โปบอกทำให้การดูหนังสองมิติมันครบไปที่ห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหกมิตินะครับ
ครับ
ใช่
อืมเยี่ยมเลยไงก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับ Arteas นะครับเปิดทุกวันอังคารถึงอาทิตย์นะครับเวลา สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากทั้งสองคนน่ารักมากจริงๆฮะ
ขอบคุณครับ
สำหรับกินลีอยู่ลีนะครับ อี พี หน้าก็มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะมาครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณร้านด้วยนะครับสองวันแล้วขอบคุณครับ
สนุกมากสนุกมาก เป็นคนน่ารักมากจริงๆเพิ่งเพิ่งได้รู้จักแต่เห็นใน Twitter มานานมาก
ขอบคุณครับ เขาจะกวนครับอ่ะเชิญกวนให้กล้องดู
เป็นคนกวนอยู่แล้ว
แล้วแต่แล้วแต่จังหวะและอารมณ์
แล้วแต่จังหวะอ๋อ
ถ้านอนพอก็จะกวน
วันนี้นอนพอไหม
วันนี้ไม่ค่อย
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างโป
อ่ะตอนนี้นั่งสัมภาษณ์อยู่ครับ
นั่นไงเห็นไหมเขาจะเป็นอะไรประมาณนี้มงลงทันที
ไม่ไม่ต้องใส่ให้ก็หรอผมบ้ายออยู่แล้ว
ผมไปซื้อพวกซากกีตาร์เก่ามาซื้อเข้าบ้านมาแม่แม่โทรมาเลยอ่ะแม่เป็นคนรับพัสดุให้แม่ถามว่ามึงสั่งขยะเข้าบ้านมาทำไม